สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ยายทศพามาชมสวน ข้างหลังนี่เป็นสวนผักอีตู่ <laughs> ข้างข้างนี่เป็นสวนบักแตง บักแตงนี่ปลูกใส่กล่องโฟมนะครับ ใส่กล่องโฟม ก็พี่น้องก็สิเห็นเป็นฮูเป็นฮู เจาะฮูแล้วข้างในก็เป็นน้ำนะครับ ใส่ปุ๋ย เฮ็ดคือกันกับเพิ่นปลูกสลัดล่ะครับ นี่ก็มีสลัดผสมนำ ผสมใส่นำนะครับ ก็สิกำลังออกมือจับนะครับ ถ้าเพิ่นขึ้นมาจังซี่ เฮาก็ต้องมาคอยเบิ่งแยงนะครับ เพื่อว่าบ่ให้เพิ่นงอกออกจากค้างที่เฮ็ดให้นะครับ เฮาเฮ็ดค้างไว้แล้ว เฮาก็ต้องมาคอยดูแล เวลานี่ก็ต้องโน้มเอายอดเพิ่นนี่เข้าใส่ค้างนำนะครับ เอายอดเพิ่นเข้าใส่ค้างนำ นี่ครับ ถ้าตัวใดที่เพิ่นอันนี้เพิ่นมือเพิ่นก็สิหันจับเอานะครับเนาะ มือสิหันจับ จับ จับนำค้างขึ้นไป อันนี้เป็นการปลูกทดลองเบิ่งนะครับ เฮาก็เริ่มเฮ็ดที่แรกก็รู้สึกว่าใบก็สอใสดีอยู่นะครับ ใบสอใสดีแล้วก็เป็นตาเป็นหน่วยดีนะครับ อันนี้คือแมลงศัตรูพืชที่เพิ่นมากินนะครับ แมงอันนี้นี่ ถ้าได้ลงมันก็สิพยายามเอิ้นหมู่มา เดี๋ยวนี้เห็นสามสี่ตัวแล้วนะครับ ต้องเร่งฉีดไล่แมลงแล้วนะครับ ถ้าบ่ไล่แมลงเฮาก็ต้องไล่ออกนะครับ เก็บออกด้วยใส่มือบีบไปเลยนะครับ ใส่มือบีบไปเลย นี่นะครับ ก็เริ่มเห็นสามสี่ตัว เริ่มมีใบ เป็นใบซอยนะครับ ใบซอยจังซี่ก็แสดงว่ามีแมลงกินนะครับ นี่ เฮาต้อง มันบ่หลาย เฮาก็เบิ่งแยงได้นะครับ เฮาก็มาดูแลบีบเอานะครับ กำจัดก็คือบีบเอา อย่าฟ้าวให้เพิ่นระบาดหลาย แล้วก็ฉีดป้องกันโดยน้ำหมักไล่แมลงนะครับเนาะ อันนี้เป็นบักแตง บ้านเฮาเอิ้นบักแตงขี้ไก่นะครับ บักแตงกวาน้อยอะล่ะ ได้อายุเพิ่นบ่โดนนะครับ 40 กว่ามื้อก็เก็บหน่วยกินได้แล้ว ก็ลองเฮ็ดเบิ่งว่าเพิ่นขึ้นค้างมา เพิ่นสิเป็นหน่วยงามหน่วยอันนี้จังใดเนาะครับเนาะ เป็นการพิสูจน์ลองเบิ่ง คือเฮาบ่ต้องมางมหดน้ำ เพราะว่าอยู่ในนี่มีน้ำปุ๋ยแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งฮากเพิ่นก็เดินไปจนทั่วนะครับ ฮากเพิ่นเดินลงไปในน้ำ ไปดูดกินปุ๋ยกินน้ำอยู่ในหั่น เฮาบ่ต้องหดยากนะครับ บ่ต้องหดยาก แล้วบาดนี้เพิ่นก็สิขึ้นงามมา ต้องหมู่เฮาเฝ้าระวังแมลงแล้วก็เพลี้ยเอานะครับเนาะ นี่ด้านหลังก็เป็นผักอีตู่ ผักอีตู่ที่แต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัดอยู่เรื่อยๆ บ่ให้เพิ่นเป็นดอกเป็นหลาย ถ้าเพิ่นเริ่มเป็นดอกสิเฮาก็ตัดเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิป่งขึ้นมาใหม่ เพิ่นเอิ้นว่าทำสาวผักอีตู่นะครับ ป่งขึ้นมาใหม่แล้วเพิ่นก็สิเป็นดอก เป็นยอดงามจังซี่นะครับ เป็นยอดงามเอเล่อยู่จังซี่ล่ะ ครับ พาพี่น้องมาชมสวนครับมื้อนี้เนาะ จักหน่อยจังถ้าเบิ่งอีกว่าบักแตงสิเริ่มออกดอกจังใด ผมสิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ จักมื้อเพิ่นออกดอก แล้วจักมื้อเพิ่นเป็นหน่วย จักมื้อได้เก็บกินเนาะครับเนาะ เอาจังฝากนำเบิ่งนำเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนี่ยครับผม คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ